ครับ สวัสดีครับผม ก็ วันนี้ทั้งวันนะครับ
อ้าว
อ๋อ
น้ำมัน
เย่
อะไรอีก
น้ำมันไม่เดิน
ไฟเครื่องโชว์ป่าวะ ผมแยกใหม่ เดี๋ยวดูไฟเครื่องโชว์
เหมือนน้ำมันมันเข้าไปนิดหน่อยมันก็หมด
เข้าปุ๊บไม่จ่ายหรือเปล่า
น้ำมันมันเข้าตรงนั้นเยอะกว่ามั้ง
เปิดนั่นอีกดิเปิดไอ้นั่นอีก
อืม
เปิดไฟตรงนั้น
นะพี่นนท์ น้ำมันเนี่ยเข้าเยอะกว่า
แล้วติดเครื่อง
มันน้ำมันน่ะมันเต็มนี่แล้วมันเต็มกรองแล้ว
ติดเครื่องนะ
เอาเลยครับผม โอ้ น้ำมันกระจาย
รู้สึกว่าเงียบกว่าเดิมนะครับ
คือถอดเช็ควาล์วครับ
ไม่ดับ
แต่ถามว่าเสียงต๊อกต๊อกยังอยู่ไหม มันก็ยังอยู่นะครับ
ไม่ดับ
เนี่ยมันจะดับ
มันไม่หายครับ
น้ำมันมันน่าจะแบบ ไปไม่ถึง มันหมดก่อนหมดอีกแล้วน้ำมันหมดอีกแล้ว
ไม่
แยกใหม่
พอเราแยกปุ๊บน้ำมันเข้าไปสตาร์ทติด ติดแป๊บหนึ่งน้ำมันก็หมด
มันไม่ดูดขึ้นวะ เอส วี แจ้งว่า
<laughs>
โอ้อีกแล้ว
ดับ
ปลั๊กก็เสียบครบแล้ว
มันพอมันน้ำมันมันไม่นั่นมันมันไม่ดูด
มันต้อง มันต้อง
ไฟเครื่องก็ไม่เด้ง
น็อตหรือเปล่า ไอ้น็อตตัวรูเล็กรูใหญ่หรือเปล่า
รูเล็กรูใหญ่อะใช่อะ
แต่ว่ารถผมมันก็ไอตัวตัวหัวหัวที่มันมีบ่ามันอยู่ข้างบนนะ
อ่าเป็นยังไง
มันต้องนู่นแหละ
ตรงไหน
ช่างโย
ยังอยู่อยู่
ถอดปั๊มเลย
เป็นไรพี่ปั๊มปั๊มเสียบ่
ครับ
<laughs> โอ้ตายเลยแบบนี้
ได้เลย งานเข้า
งานเข้าแล้ว
เรียบร้อยมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนี่
โอ้
มันติดแล้วมันดับเหรอ
ติดดับติดติดติดดับดับ
โอ้
หรือไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แล้วมันไม่ติดมันไม่มันนั่นแล้วอันนี้มันดูดน้ำมันไม่ขึ้น
น้ำมันส่งไม่ถึงปุ๊บพอมัน หมดมันไม่ดูดเลย
อืม อันนี้มันคือไหลกลับเนาะ
อืม
เกิดมัน มันก็ไม่เกี่ยวกับน้ำมันไม่ขึ้นนะเกี่ยวกับ เพราะว่าอันนี้มันแค่ไหลกลับ
อืมรูเล็กมันน่าจะอยู่กับปั๊ม กลับไม่ดูไม่ได้
กลับกลับท่อดูดิ
ใส่ง่ายว่ามีไหม
เกี่ยวกับไอ้มอเตอร์ไหม
น้ำมันน่าจะประมาณสองลิตร
มอเตอร์มันเกี่ยวไหม
เอาอะไรมาร้องนี่
มอเตอร์ที่เราทอนตอนออกอะ
แต่ของผมมันก็อยู่ข้างบนนะน็อตเนี่ย ไอ้น็อตตัวตัวสวย
โอ้ไม่เกี่ยว
รถไอพีก็อย่างนี้เหรอพอแยกแยกมา ดีๆมันดับเฉยๆพอแยกแยกมามันก็ติด
สงสัยต้อง ต้องถอดปั๊มไปเช็คไหมนี่
ช่างก็บอก เอส ซี วี วาล์วเสีย
เอส ซีวี
ไม่ได้เสียครับ
เสียบแล้ว
หลบเผ็ดจัดเลย
นี่ถ้าไม่เสียบมันสตาร์ทไม่ติดหรอก
เอาเอา คอยดูกันต่อไปครับว่า
มา
อาการมันจะเป็นยังไง
ท้ายเครื่องก็เสีย
แค่รื้อวาล์วนะครับ แค่รื้อเช็ควาล์วนะนี่
อันนี้มันคือดูดน้ำมันไม่ขึ้นใช่ไหม
อาจจะ งานงอกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
ดูดนั่น
งานนี้
รถไอพีก็เป็นนะ
อืม
สายดูดน้ำมันมันตัวเข้าเข้านี่ใช่ไหม
ตอนแรกช่างบอกเอสซีวีเสีย
อืม
ไม่ไม่มัน
มันจะ
เอซีวี
มันมันจะดูเข้าปั๊ม
ปั๊มแล้วก็มา
อ่าจากถังมาเข้านี่เราก็ดูเข้าปั๊ม ปั๊มก็ขึ้นมาอัดอัด
เออดูระบบน้ำมันนี่มันใส่ท่อถูกไหมเนี่ย
อัดขึ้นราง
อืม
อันนี้อันนี้เข้าปั๊ม
มันก็ตามท่อมันแหละ
ปึ๊บ
ตามเออตามนั่นมันแหละตามระบบตามสายมันนะ
เมื่อปั๊มขึ้นมา
มีอะไรหยดก็ลอง
อ๋อดูแล้วลืมใส่ตัวนี้นี่
ไหน
เนี่ย
ใช่ไหม
นี่หายไปนี่
อ๋อ <laughs>
เนี่ย ไอ้ท่ออะไรตรงนี้นะ
เออ
ไฟยังไม่โชว์เลยดึงปลั๊กยา
นี่หาย
อืม
ออกมันยังไม่เห็น
เออ
บอก
โชว์เลย
ไม่ชูหรอกเพราะว่าก็ตัดหมดแล้ว
มันตัดไปหมดแล้ว
มันอย่างงั้นก็ต้องถอดปั๊มแล้วพี่
หืม
ถอดปั๊มไปเช็ค
ถอดปั๊มไหนอ่ะ
เกิด
เท่าไหร่นะ
ปั๊มนู่นเลยปั๊ม
มัน
ปตทหรือพี
โซล่า
เท่าเท่าไหร่นะที่
ทีอ่ะ
ฮะ
เสียที่เสียวุฒิเช็คเท่าไหร่นะ
หัวละหัวละสี่พันห้า
หัวละสี่พันห้า
หัวฉีดนะ
อืม
อืม
ปั๊มนี่
เกิดน็อตเล็กมันอยู่ข้างล่าง
ปั๊มอีก ก็คือไปสองหมื่นกว่าบาท
มันจะทำให้
นั่นแหละ
เออ
ใหม่ครับทีนี้ก็ประมาณ
ไอ้
ไหล
นี้
ไอ้กี่กี่กี่สูบห้าสูบ
เบา
ห้าสูบ
เออก็ลดกันไป
สองหมื่นกว่า
มันสองหมื่นสองหมื่นถ้วน
อืม
ตีไปสามหมื่นเลย
นั่นแหละ เออ
กี่ไปสามหมื่นเลย
ถ้ารถมันจะเหมือนกับรถกระบะเลย
นั่นแหละ อืม
น็อตเล็กน็อตใหญ่ แต่วันนั้นประกอบดีแม็กนี่น็อตเล็กนี่แหละ
งานเข้าแล้วจานชาย
รูเล็ก
อืม
รูเล็กนี่
อืม
เข้าไป
อะไรไปอุดท่อนี่หรือเปล่าวะไอ้ผ้านั่นน่ะ
ใช่ไหม
อืม
เออ หรือมันดูดผ้าเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มีนะ เออ
มันเปิดกองดูหน่อยสิ
เปิดไปกระดาษกรองหายหมด
ถ้าเปลี่ยน
อืม
น่าจะโอเค
ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เออ
เอ้ยอันนี้มันทำไม
โอ้ไม่มี
อันนี้มันทำงาน
ไม่มีไม่มีผ้าเข้า
ทำดิ
เออ
เออ
โอ
เจอเราวางยาแล้ว
้ อืม ไม่มี โอ้กรอง
เราใส่ผ้าไปข้างในด้วย
เออพี่มันมีตะแกรงข้างใน
<laughs>
โอ
ด้วยไอ้ตรง
เอ้อ
นี่โกงหมดสภาพแล้วนี่มันดำแล้วนี่
ใช่
ใช่ไหม
มีแต่เขม่าถ้อยเสียเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอ้
มันก็เลยดูดอากาศไม่ไม่สะดวก
โอ
สุดแล้วต้องเป็น
ต้องเปลี่ยน้กองใหม่
ใช่ไหม
เสื้อกรองต้องเปลี่ยนไหม
อืม
เออ
มันอยากตอน พี่ชูแกล้งพี่ตาลแกเอาถุงใส่ใส่ในนี่แหละ
อืม อืม
แต่ในกรงแกยัดเล่นนะพี่ตาลแกก็ไม่ได้นี่แกก็เอาเอาใส่เข้าไปเลย
อืม
เนาะใส่ดิ
พอตาเครื่องนั้นโป้ง
<laughs>
ตาลตกใจเอาเครื่องไม่อะไร ดีนะมันมีตะแกรงตรงนี้
เออ
ถุงมันเลยไม่เข้าไป
ตอนนั้นรถใครนะเกงในเข้าไปเนี่ย
ถ้าแยกได้ตลอด
จำได้ไหม
ทำได้
ที่วางไว้ตรงนี้ป่ะ
ถ้าแยกได้ตลอดติดใช่ไหม
รถอะไรรถแมคโครหรือหกล้อ
แต่พอปิดปุ๊บ
แมคโคร
แมคโครป่ะคันไหน
ท่านราอยู่กันเนาะ
รถกระบะป่ะ เกงในเข้าไป
เดี๋ยวลองสตาร์ทแบบยังไม่ต้องแยก
ไม่ใช่มีแฟบเข้าเลยป่ะ
มันติดมาแสดงว่ามันตัด
ใช่ไหม
อืม
ตัดเอง
พี่เอาไว้นั่นไปล้างบางทีมันยังไม่แห้งก็เอาใส่เข้าไป
อืม
ใช่ไหม
อืม
โอ
เรียบร้อยเลยจานชาย้
ไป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 ไม่เป็นไรครับ
อาการคือติดเครื่องแล้วมันก็ดับครับอาการ
อืม อ่ะ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเลยครับ ติดเครื่องแล้วก็ดับ อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์ก็นู่นแล้วถอดปั๊มถอดหัวฉีดแล้ว
ใช่ไหม
ไม่มันน่าถอดเลย
โอ
ฮะ
จริงๆถอดงานนี้แล้ว
้
เนาะ
มันน่าถอดไปทำเลย
เนาะ
ทำเลยที่ไหนล่ะนู่นตาพยานู่นแหละ ไปตาพยา
งั้นมันไม่จบแล้ว
หรือว่านั่นมัน
โอ้ยมันต้องมาคืนมันต้องมาคืนแล้วนี้มันก็หน้าก็น่าจะ
ไอ ไอฝุ่นมันเข้าไปอุดหรือเปล่า
ฝุ่นอะไร
ต้นเกะฟ้าน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ดินที่มันหล่นไปดูนั่นน่ะ
อืม ไม่ใช่ดอก
ฮะ
จะมาหาว่า
พังแล้ว
โอ้ ต้องดูเครื่องเลย ตาย อืม อืม
ติดต้องแยก
ไม่ติดเลย
ไม่ติด ต้องแยก
ต้องแยกถึงจะติด
ต้องเปลี่ยน
ต้องต้องแยกถึงจะติด
ต้องเปลี่ยน
ตาลชายซื้อกองอะไรมา
ฮะ
ไปซื้อกองโซล่าเลยมา
ใส่กรองผิดด้านหรือเปล่า
ก็กรองโซล่านั่นแหละ
ดูกรองโซล่าผิดด้านหรือเปล่า
มันมีสองรูเหมือนกันในบนล่าง
เออ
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 มันเกี่ยวกันนะ
เขียว
ใช่ไหม เออ ก็แล้วใครใส่อ่ะ
เหมือน
อืม
มันก็มีรู ถึงกันสองข้างแหละ
เหมือนรถรถรถไอ้นั่นน่ะใส่กองน้ำมันเครื่องผิดนี่
เออ
ใช่
เครื่องพังเลยอ่ะ
อืมเออ
ใช่
มัน
รูปรูปเครื่องโชว์อ่ะ
ดูกรองมันเครื่องไม่มันเครื่องโซล่าน่ะกรองอ่ะ
ถอดกรองโซล่ามาใหม่
ใส่ให้ถูกถูกด้านดิ
เอ๊ะมันเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
รูเหมือนกันสองฝั่ง
อืม อืม
กลับหัวกลับหาง
อืม
รูเหมือนกันใช่ไหมแต่ของพวกอีซูไม่เหมือนกันนะ
เออ
อืม
อ่ะ เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับผม เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ